ครับผมสวัสดีครับมาพบกับผมมือเก่านะครับบ้านนานะครับวันนี้สิพามาเบิ่งอยู่สวนนะครับถัวฝักยาวนะครับของคุณแม่วีนะครับ ผมอยู่บ้านโนนคำพัฒนานะครับอำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครนะครับ ผมเป็นกระสวดเศษนะครับ
ตรวจ
ผสมผสานอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมใส่ปุ๋ยคอกใส่ปุ๋ยหยังนะครับของพ่อแม่เพิ่นนะครับเพิ่นเลี้ยงงัวนะครับยี่สิบกว่าตัวสามสิบตัวนะครับอยู่นี่ ลำข้าวโพดเพิ่นก็มีนะครับ ผมตัดเลี้ยงงัวนะครับเอาปุ๋ยมันมาใส่บักทั่วนี่ครับมามาเบิ่งเพิ่นกำลังเก็บบักทั่วกันนะครับนี่ เป็นถั่วฝักยาวนะครับแม่เป็นอันตัวนี้นะครับ เป็นบักทั่วพันธุ์หยังครับนี่
บักถั่ว ลำน้ำพอง
นี่ครับบักทั่วลำมันพองนะครับนี่ครับมาเบิ่งผลผลิตนะครับ อันนี้เก็บมือที่เท่าใดล่ะครับ
สิเริ่มเก็บมือที่สองมันก็เริ่มออก
อืมมือที่สองนะครับ
จ้า
นี่ครับ มาก็หลายหลายนะครับ นี่ครับคือถั่วลำน้ำพองนะครับนี่ อันนี้เป็นหมากเป็นหมากตีนมันบ่ครับ
เออมากกมากกเขาเอิ้นมากกเออเริ่มเริ่มเออ
หมากกก หมากกกนี่ครับมันจะออกจังสีมันบ่แม่บีนี่
เออแม่น
นี่ครับ
ถ้ามากลางมันก็สิย่อยจากกลางลงมาอันยังเป็นหน่วยน้อย
มันจะ อืม ครับ มันก็สีหน่อยหน่อยอยู่นะครับ
อันอันซุ่มนี่เป็นหมากตีนมันแต่ว่ามันยังย่อยยังตั้งดินมันเลยงอ
โอ้นี่จังว่ามันง้อมันตั้งดิน
เออ เออ
นะครับ นี่จังสี
ถ้าถ้าขึ้นกลางแล้วมันก็สิเหยียดจ้ะ
มันง้อเลยตั้งดิน โอ้นี่ นี่ถ้ามันขึ้นข้างมันก็จะเริ่มเหยียดจังสีแม่นบ่ครับ
แม่นแม่นแม่นเออมันก็สิเริ่มเหยียดเออเออ
นี่มันก็จะเริ่มตรงเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันอยู่สูงหมากมันหนักมันยาวครับ
เออ คุณทายเขา
มันก็แห้งสีตรงแห้งศูนย์แห้งตรงนะครับไป
ไปไปทายช่วงวางป้าป้าบ่ทันได้เก็บมันก็สิ
เดี๋ยวผมจะพาไปเลาะเบื้องข้างมันครับ อายุการปลูกการเก็บเกี่ยวเท่าไหร่นี่แม่บี
กลางลง สองเดือน
สองเดือนสองเดือนได้เก็บบ่หรือสองเดือนไว้
เออ แม่นห้าสิบห้าถึงสองเดือนได้เก็บ
อ๋อหาสิบหาถึงสองเดือนได้เก็บครับนี่
จ้าอยู่ประมาณนั้นอายุมัน
อายุมันนะครับ
เก็บอยู่โดนปานใดล่ะ
เก็บอยู่นนปันเดครับแม่บี
ถ้ารักษาได้ก็ได้เป็นเดือน
ได้เดือนหนึ่ง
อืมเดือนเดือนปลายพูละอันแล้วแต่ผู้สิดูแล
เก็บเก็บคู่มือ
ก็คือคือรอบแรกนี่ก็สิเก็บไปอยู่ประมาณเก้ามือสิบมือบานมันก็สิลดลดมาบานมันก็สิมาตั้งดอกใหม่
อ๋อ
ออกอีก เรื่อยๆออกมากลางมากนี่ก็สิดกไป บ่แม่นว่าถอยเด้ดกอยู่อืม
อ๋อ ก็แสดงว่ายี่สิบ แสดงว่าระยะเก็บเกี่ยวนี่สิอยู่หกสิบวันนะครับ แล้วก็จนถึงร้อยมือประมาณสามเดือน
อืม แม่น
ถึงร้อยมือนะครับ
อืมถ้าถ้าเรายังดูแลไปก็ยังได้เล็ม
สามเดือนกว่าๆสามเดือนครึ่ง
กินเล็มใส่ไปอีกอยู่
อืมครับ
ขายได้ค่ากับข้าวกับน้ำอยู่หั่นน่ะพออยู่ได้หั่นน่ะ
อืมพออยู่ได้นะครับไปครับผมเดี๋ยวพาไปชมสวนเพื่อนครับไปครับผม
จ้า ไปเบิ่งโล
ครับผมมาเว้าถึงไร่จ่ายกันนะครับสำหรับต้นทุนการปลูกพ่อใส่ต้นทุนหลายบ่ พวกตะไคร้พวกไม้พวกอันนี้เฮานี่กว่าจะได้ผลผลิตรอบหนึ่ง
ก็แนวได้ซื้อมันก็มีแต่ตะข่ายกับเชือกนั่นล่ะ
อืม แต่ว่า
บ้านนี้อันคือจังไม้ไผ่นั่น มันไม้ในสวนเฮาบ่ได้ซื้อก็เลยบ่ได้คิดต้นทุน
อืม ครับ คิดแต่แห้งไปตัด
เออคิดต้น
ตะไคร้นี่เฮาเก็บไปได้บ่พ่อ
บ้านสำหรับผู้ดูเขาเจ้าก็เก็บอยู่
แม่นบ่
เออเขาเจ้าก็เก็บคือกัน ก็ได้สองรุ่นสามรุ่นพู้นละ
อืม มันคือม่องนี่บ่พ่อกูตัวนี้
เออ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 มันเป็นตาข่าย สำเร็จรูปที่เขา มีขายตามตลาดนั่นล่ะ
อืมพวกเข้าพวกหยังแบบว่ามันคือม่องเวลาเฮาเก็บนี่เฮาก็รูดพับปุ๊บ
เออเออเออเก็บแบบม่องนั่นล่ะ
อืม
เก็บกระรูดกลับมากับผูกหัวผูกตีน
ครับ
กระม้วนใส่ถุงจบ
ปลูกประมาณจักไรนี่พ่อกูนี่ ชุดนี้ครับ
ตรงนี้แปดข้างนี่มันเนื้อที่มันอยู่ บ่ถึงเครื่องไร่ดอก
บ่ถึงเครื่องไร่นะครับปลูกระยะความห่างเท่าไหร่ครับนี่
เออ เออระยะ ระยะแถวมันสิอยู่สองเมตรคือความสะดวกเฮาย่างอืม
อืมความสะดวกเขายังความสะดวกในการจัดการนะครับสองเมตรนะครับ
เออความสะดวกเออ เออบาง บางคนก็ปลูกแคบเขาก็หนีอยู่ดอก
อืม ความสูงก็เอาเฮาเด็ดเอาได้ง่ายครับความสูงนะครับ
อืมความสูงกับระยะมือเฮาถึงหั่นล่ะ
เออเอาระยะมือเฮาถึงนะครับ
เออ
ต้นทุนถึงหมื่นบ่พอ
รอบเฮาลงที่แรกนี่ต้นทุนก็ เกือบๆละ
เอาตีหมื่นหนึ่งเนาะ
เออตีไปหมื่นหนึ่งหั่นล่ะ
โอ้แต่ว่าเฮาเก็บก็ต้องมีกำไรแน่แหละครับ
เออ
แล้วแต่ผลผลิตนะครับ
อืม
ช่วงฤดูกาลขึ้นอยู่กับราคาขึ้นอยู่กับตลาดนะครับผมสำหรับผลผลิตทางการเกษตรนะครับแต่ว่าก็มันก็ค่อนข้างที่จะกำหนดราคาได้อยู่ครับถึงตกมันก็ตกบ่แห้งนะครับ ราคาของกินถึงตกมันก็ตกบ่แห้ง
อืม
ถ้าช่วงขาดตลาดก็สามหน่วยก็สิบบาทสามหน่วยก็ห้าบาทแล้วครับผม <laughs> สามหน่วยห้านะครับผมมีนะครับช่วงขาดตลาดนะครับเจ็ดหน่วยสิบนะครับแต่ช่วงนี้มันก็ปกตินะครับช่วงนี้
คือคือเฉลี่ยรอบปีสิตกอยู่หน่วยละบาท
แม่นบ่ครับ
เออ
หน่วยละบาท
เออเฉลี่ยรอบปี
อืม หน่วยละบาทนะครับ
เออสิตกอยู่ประมาณ
เบิ่งแล้วได้จักบาทแล้วครับ อุ่มเนี่ย <laughs> หน่วยละบาทนะครับเบิ่งนะครับนี่
ก็สิอยู่ประมาณนั้นเอาซ้ำนี่ล่ะคิดเบิ่งเอานี่
ครับผม นี่แหละครับผม
อืม
ล่องหนึ่งนะครับเด้อนี่ล่องหนึ่งนะครับผมไปครับผมเดี๋ยวเที่ยวหน้าจะพาหาหาแถวฟอเพิ่นเพิ่นหักเขาโคตรกันครับผมสวัสดีครับทุกคนครับ